ครับท่านชัยวัฒนาครับ
ผมไม่ได้ดื้อดึงนะครับท่านประธานครับ
ผมวินิจฉัยแล้วครับแล้วเรายังไม่ได้ลองฟังเนื้อหาเลยครับก็ขอให้ท่านพริษฐ์ได้นำเสนอเนื้อหาก่อนดีไหมครับแล้วถ้ามีการใช้ในทางที่เสียหาย
ท่านนิกรจำนงเขาอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับเขาเป็นบุคคลภายนอกไม่สามารถที่จะมาตอบโต้ กับผู้ที่กำลังจะอภิปรายผมไม่ขัดข้องครับเรื่องรัฐธรรมนูญผมไม่ขัดข้องเลยแต่
ครับ
ข้อบังคับเรามีนะครับผมขอให้ท่านประธานรักษาข้อบังคับของเราอย่างเคร่งครัดเราจะอยู่ด้วยกันอีก3วัน2วันนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากเสียเวลาครับ
ครับก็
เขาเป็นบุคคลภายนอกครับด้วยความเคารพท่านนิกรจำนงครับผมก็รู้จักกันดีครับ
ท่านชัยวัฒนาขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถ้าท่านนิกรหรือว่าทางชาติไทยพัฒนาจะชี้แจงก็เดี๋ยวให้เขาเองก็ได้นะครับแต่ว่าท่านพริษฐ์ทำถูกต้องตามข้อบังคับในการตรวจคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจข้อบังคับ
ก็สามารถนำเสนอได้ครับ
ท่านนิกรจำนงไม่ใช่สมาชิกสภาแห่งนี้นะครับผมไม่ได้ดื้อดึงนะครับท่าน
ผมขอประท้วงครับท่านประธาน
ไม่อยากเสียมารยาทเลยแต่ว่าเขาเป็นบุคคลภายนอก
ท่านประธานผมขอประท้วงครับ
ครับครับขออนุญาตครับไปเชิญท่านประธานวิปครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมกอบูดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับขอประท้วงผู้ประท้วงนะครับในข้อ 69 นะครับวนเวียนซ้ำซากและท่านประธานก็วินิจฉัยไปแล้วนะครับคำวินิจฉัยของประธานถือเป็นที่สิ้นสุดสภาแห่งนี้ไม่ได้เสียเวลาเพราะผู้ที่พาดพิงครับสภาแห่งนี้เสียเวลาเพราะผู้ที่ประท้วงซ้ำซากครับท่านประธานขอบคุณครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายครับร่างพรบงบประมาณ67ในส่วนของมาตรา7ครับเกี่ยวกับงบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับงบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นถูกตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทกระจายไปประมาณ28หน่วยรับงบประมาณ แม้มีงบประมาณหลายส่วนตรงนี้ครับที่ผมเห็นควรว่า จะมีการปรับลดแล้วก็เห็นควรว่าบางหน่วยงานนั้นอาจจะต้องถูกยุบหรือว่าควบรวมแต่วันนี้ครับอยากจะอภิปรายเจาะจงไปที่งบประมาณทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2,56,800 บาทครับที่ถูกตั้งโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการที่มีชื่อเต็มครับว่าคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเป็นประธาน ท่านประธานครับการเห็นงบประมาณก้อนนี้ในเอกสารงบประมาณนั้นคงไม่ได้เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากนะครับเพราะหากเราจำกันได้ย้อนไปในการประชุมครม.นัดแรกเมื่อวันที่ 13 กันยายนรัฐบาลเองก็ไม่ได้ออกมติครับเพื่อเดินหน้าในการจัดทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยทันทีตามที่ได้แถลงไว้ตอนจัดตั้งรัฐบาลแต่รัฐบาลนั้นกลับตัดสินใจครับตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาแทนเพื่อมาพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเสียก่อน และพอทำงานมาประมาณ2เดือน3เดือนเดินทางมาถึงวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับทางคณะกรรมการชุดนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวสิ้นสุดภารกิจของตนเองไปพร้อมกับข้อเสนอต่อครม.ครับเกี่ยวกับคำถามประชามติซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคำถามแบบมัดมือชก และก็ถูกคัดค้านจนมาถึงวันนี้ครม.นั้นก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเดินตามข้อเสนอของคณะกรรมการดังกล่าว ท่านประธานครับในเมื่อห้วงเวลาประวัติศาสตร์เป็นเช่นนี้ในเมื่อคณะกรรมการได้ทำงานเสร็จแล้ว เราก็พอจะอนุมานได้ครับแต่ความจริงก็อยากให้ทางกรรมาธิการนั้นยืนยันเช่นกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ2ล้านบาทนั้นน่าจะถูกใช้จ่ายไปจากส่วนอื่นแล้วโดยมีการตั้งงบส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อพยายามจะนำไปโปะย้อนหลังซึ่งเป็นการกระทำในเชิงเทคนิคของการจัดสรรงบประมาณ แต่ท่านประธานครับณเวลานี้ผมเห็นว่าสภาแห่งนี้นั้นยังไม่ควรจะอนุมัติงบประมาณสักบาท ให้กับรายการดังกล่าว ที่ผมจำเป็นต้องพูดแบบนี้ครับท่านประธานไม่ใช่เพียงเพราะว่าผมไม่เห็นถึงความจำเป็นในการมีคณะกรรมการศึกษานี้ขึ้นมาตั้งแต่ต้น และก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับผลลัพธ์ของข้อเสนอเกี่ยวกับคำถามประชามติที่คณะกรรมการชุดนี้เคาะกันออกมา แต่ที่ผมจำเป็นต้องพูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะแม้ผมเคารพและก็ยอมรับครับว่ารัฐบาลนั้นมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจตั้งคณะกรรมการลักษณะนี้ขึ้นมา แต่สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามครับคือเรื่องของความโปร่งใสในการดำเนินงานของคณะกรรมการดังกล่าว เพราะถ้าเราไปดูครับหน้า 146 ถึง 147 ครับของเอกสารที่มีการชี้แจงต่อกรรมาธิการงบประมาณเราจะเห็นชัดนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับนั้นเขียนไว้ชัดเจนครับคือรายงานการศึกษาเรื่องแนวทางในการทำประชามติ ซึ่งเราก็พอจะคาดการณ์ได้ครับว่าในรายงานนั้นก็ต้องมีรายละเอียดหลายประการไม่ว่าจะเป็นว่าคณะกรรมการนี้ประชุมกันแล้วกี่ครั้งคุยเรื่องอะไรกันบ้างมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นไปแล้วกี่แห่งผู้เข้าร่วมกี่คนแสดงความเห็นอย่างไรแล้วก็ที่มาที่ไปข้อถกเถียงก่อนที่จะได้ข้อสรุปที่คณะกรรมการนั้นแถลงออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แต่ผมถามท่านประธานง่ายๆแบบนี้ครับ ว่าผ่านมาประมาณ86วันหลังจากที่คณะกรรมการศึกษาชุดนี้ได้แถลงสิ้นสุดภารกิจและก็สลายตัวไป รายงานการศึกษาฉบับนี้อยู่ที่ไหนครับ ผมหาอ่านได้ที่ไหนบ้างครับ และสำคัญกว่านั้นครับประชาชนทั่วไปสามารถหาอ่านรายงานการศึกษานี้ได้ที่ไหนบ้าง ท่านประธานครับการที่รัฐบาลและคณะกรรมการศึกษาชุดนี้ไม่เผยแพร่รายงานฉบับนี้ออกมาเป็นเรื่องที่ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตและข้อกังวลอยู่ทั้งหมด3ประการครับ ประการที่1ครับท่านประธานการที่รัฐบาลนั้นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาขับเคลื่อนนโยบายที่มีความสำคัญอย่างการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เลือกที่ยังจะไม่เผยแพร่รายงานดังกล่าวนั้นผมเกรงว่าเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งครับ สำหรับรัฐบาลที่ประกาศว่าต้องการจะเป็นรัฐบาลที่เปิดเผยหรือว่า Open Government แล้วก็ย้อนแย้งเช่นกันครับสำหรับหน่วยงานที่ตั้งงบประมาณนี้ขึ้นมาอย่างสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับเพราะว่าถ้าเราพลิกไปดูเอกสารนะครับไม่กี่หน้าก่อนคำของงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องคณะกรรมการศึกษาประชามติเนี่ยพลิกไปประมาณ 4-5 หน้าก่อนหน้านั้นเราจะเห็นถึงการที่หน่วยงานนี้เนี่ยมีการขอให้สภาชุดนี้อนุมัติงบประมาณถึง 9.45 ล้านบาทในการส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ ส่วนข้อสังเกตและข้อกังวลประการที่2ครับก็ต้องยืนยันครับว่าการที่ผมเรียกร้องให้คณะกรรมการศึกษาชุดนี้เผยแพร่รายงานการทำงานของตนเองนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหม่ครับ แต่เป็นเรื่องที่ตัวแทนคณะกรรมการเคยมายืนยันกับสภาเองครับในการประชุมกับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่2พฤศจิกายนเมื่อปลายปีที่แล้วมีการยืนยันครับว่าจะเปิดเผยผลการรับฟังความเห็นที่คณะอนุกรรมการนั้นได้ดำเนินการไป และแม้คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนครับจะมีการออกหนังสือครับไปตั้งแต่เดือนที่แล้วลงวันที่19กุมภาพันธ์นะครับแต่มาถึงวันนี้ผ่านมาเกิน1เดือนครับรัฐบาลก็ยังเงียบกริบไม่มีแม้กระทั่งคำตอบกลับมาว่าจะเผยแพร่รายงานหรือไม่หรือถ้าจะไม่เผยแพร่ด้วยสาเหตุใด ส่วนข้อกังวลประการสุดท้ายครับท่านประธานประการที่3คือการที่รัฐบาลนั้นไม่เผยแพร่รายงานของคณะกรรมการชุดนี้ครับทำให้เราไม่รู้เลยครับว่าเวลาคนของรัฐบาลพูดอะไรไม่ตรงกันตกลงใครพูดจริงใครพูดไม่จริงกันแน่ ถ้าเราจำกันได้ท่านประธานย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วตอนเปิดสมัยประชุมสภาครั้งล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการชุดนี้ก็เคยมีการฝากแบบสอบถามครับ แบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องจุดยืนเรื่องรัฐธรรมนูญครับให้พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง500คนนั้นกรอกแล้วก็ส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้กล่าวไว้ครับว่า คำตอบที่เพื่อนสสเพื่อนสมาชิกส่งกลับไปนั้นก็จะเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการ แต่เราเคยรู้ไหมครับว่าเพื่อนๆสมาชิกของพวกเรานั้นตอบแบบสอบถามกลับไปอย่างไรบ้าง พอไม่มีรายงานออกมาทางการครับสิ่งเดียวที่เราทำได้ครับก็ต้องไปฟังคำพูดของคณะกรรมการที่สามารถเข้าถึงข้อมูลดังกล่าว แต่ท่านประธานครับเราจะเชื่อใครดีครับหากสมมติคณะกรรมการแต่ละคนนั้นเกิดพูดหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลพูดถึงข้อมูลที่มันไม่ตรงกัน ถ้าจำกันได้ท่านประธานในแบบสอบถามนี้นะครับคำถามแรก ที่มีการถาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นคำถามที่ถามว่าท่านเห็นว่าสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่โดยมี3ตัวเลือกที่เราสามารถตอบได้ครับตัวเลือกที่1คือเห็นสมควรจัดทำใหม่ทั้งฉบับยกเว้นหมวด1หมวด2ตัวเลือกที่2คือเห็นสมควรจัดทำใหม่ทั้งฉบับและก็ตัวเลือกที่3คือไม่เห็นสมควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามที่ผมมีคือว่าผลลัพธ์ของการตอบแบบสอบถามนี้ของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นอย่างไร เราลองไปฟังดูครับ เราลองไปฟังคำตอบจาก2สมาชิกของคณะกรรมการชุดนี้ดูครับว่าเขาตอบว่าอย่างไรบ้างขอไปที่คลิปแรกครับคนแรกครับเป็นคำตอบจากคุณนิกรจำนงนะครับขอ อนุญาตเอ่ยนามนะครับเป็นประธานอนุกรรมการรับฟังความเห็นที่เคยพูดไว้ในเวทีเสวนาที่ลานคนเมืองวันที่19ธันวาคมไว้แบบนี้ครับเชิญฟังคลิปครับ
ที่เราคุยกันเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยความแตกต่างระหว่าง เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเรามีคำถามและไม่เว้น ขี่กันเลยใกล้เคียงกันมากนะครับหมายถึงว่า
ท่านที่เคารพครับ
ไม่ต่างกันประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเห็นด้วยว่า
ผมประท้วงครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับขออนุญาตนะครับขอหยุดไปก่อนนะครับมีผู้ประท้วงครับเชิญท่านชัยวัฒนาครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมชัยวัฒนา ตินรัตน์ผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ผมเคยติติงนะครับเรื่อง การเอาบุคคลภายนอก ถึงแม้ว่าจะเป็น ตำแหน่งไหนก็สุดแท้แต่ครับ การที่จะเอา บุคคลภายนอกทั้งภาพนิ่งทั้งภาพเคลื่อนไหว มาแสดงต่อ สภาแห่งนี้ครับผมถือว่าผิดข้อบังคับข้อ 69ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวให้ทางผู้ที่จะนำเสนอได้แจ้งเหตุผลของการใช้คลิปด้วยนะครับ
ครับท่านประธานครับผมยืนยันแบบนี้นะครับก่อนอื่นข้อเท็จจริงนะครับคลิปดังกล่าวนั้นเป็นคลิปที่เป็นการถ่ายทอดสดนะครับเวทีเสวนาซึ่งก็มีการเผยแพร่อยู่ในสื่อสาธารณะอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ได้เป็นคลิปอะไรที่ประชาชนเข้าถึงไม่ได้นะครับอย่างที่สองก็เข้าใจดีครับว่าจำเป็นที่ต้องมีการเอ่ยถึงบุคคลภายนอกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวนั้นก็คือคุณนิกรจำนงนั้นเนี่ยก็เป็นประธานของอนุกรรมการนะครับซึ่งถูกตั้ง โดยคณะกรรมการศึกษาที่ทางครม.นั้นตั้งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็เป็นบุคคลที่ให้ความร่วมมือกับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนราษฎรอย่างดีครับในการมาทำงานร่วมกันแล้วก็ให้ข้อมูลมาโดยตลอดก็เลยหวังว่าการโชว์คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเสียหายครับก็เป็นคำพูดที่ท่านได้พูดไว้กับสาธารณะและผมเองก็ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ท่านเป็นรายบุคคลอยู่แล้วครับ
ครับผมขออนุญาตวินิจฉัยนะครับเนื่องจากการ จะมี2ประเด็นนะครับประเด็นที่ท่านชัยวัฒนาท้วงติงเนี่ยผมก็เห็นว่า ถ้ามีการแค่นำเสนอข้อเท็จจริงนะครับในการที่ท่านปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ได้พาดพิงให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเสียหายก็ขอให้คุณพริษฐ์ได้อธิบายอยู่ในประเด็นนี้นะครับ ประเด็นที่2ก็คือว่าอาจจะต้องขอความเชื่อมโยงกับเรื่องของงบประมาณให้มากขึ้น นะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นการอภิปรายในเรื่องของการทำประชามติในเชิงนโยบายนะครับก็จะให้เป็นเรื่องนโยบายเป็นเรื่องงบประมาณนะครับ
ก็ต้องขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับถ้าท่านประธานบอกว่าไม่เชื่อมโยงกับงบประมาณถ้าท่านประธานฟังผมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามจะฉายให้เห็นว่ามีการตั้งงบประมาณไว้2ล้านบาทเพื่อสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมการศึกษาชุดนี้ซึ่งในเอกสารที่ชี้แจงต่อกรรมาธิการงบประมาณก็เขียนว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังคือรายงานการศึกษา ดังนั้นในเมื่อคณะกรรมการศึกษาชุดนี้ทำงานไปเสร็จแล้วผมก็เลยถามว่าทำงานไปเสร็จแล้วแต่ไม่มีรายงานเผยแพร่ออกมาเนี่ยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าบรรลุเป้าหมายที่ได้ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณดังนั้นเนี่ยเกิดการตรวจสอบว่ามีการเป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าหรือไม่ดังนั้นเชื่อมโยงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในเมื่อถูกขัดจังหวะก็ขอเพิ่มอีกประโยคนึงนะครับว่าเหตุผลที่แชร์วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการพาดพิงหรือว่าวิจารณ์ใครรายบุคคลเพียงแต่จะแสดงให้เห็นว่าพอไม่มีรายงานเป็นทางการออกมาเนี่ยบางครั้งข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ย คณะกรรมการแต่ละคนหรือกรรมการแต่ละท่านเนี่ยตอบไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพอเราไม่มีรายงานมายืนยันเราไม่รู้ว่าใครพูดจริงหรือว่าใครอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนและพูดข้อมูลที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างเท่านั้นเองครับ
ครับขอบคุณครับผู้ประท้วงติดใจไหมครับ
ถ้าไม่เปิดซ้ำอีกครับกับผมชัยวัฒนา ตินรัตน์ก็ไม่ขัดข้องครับแต่อย่ามันข้อ 69 วรรค 2ครับเขา6ห้ามนะครับท่านประธานผมขอให้รักษาตรงนี้ด้วยผมไม่ได้ขัดจังหวะไม่อยากให้สภาแห่งนี้เสียเวลานะครับให้ระมัดระวังในเรื่องที่จะเอาบุคคลภายนอกครับ6ข้อห้ามของ 69 วรรค 2โดยเคร่งครัดด้วยครับไม่ได้ก้าวล่วงนะครับท่านครับผมไม่ได้ก้าวล่วงเลยครับ
ครับผมวินิจฉัยอย่างนี้นะครับข้อ 69 เนี่ยบอกว่า ห้ามไม่ให้เอาเอกสารใดๆมาอ่านนะครับหรือว่าแสดงโดยไม่จำเป็นนะครับก็ยังคิดว่าเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องการอภิปรายอยู่และผมแจ้งท่านพริษฐ์นะครับว่าผมเห็นว่าท่านอภิปรายงบประมาณจริงนะครับแต่กลัวท่านสมาชิกท่านอื่นที่ไม่ได้ติดตามตลอดจะเห็นว่าไม่มีความเชื่อมโยงของงบประมาณยังไงก็ขอใช้เวลาให้เหมาะสมนะครับ
ได้ครับก็ขอเพิ่มข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งครับว่าผมส่งคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเข้าไปให้เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ตอนเช้านะครับถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าทางท่านประธานวินิจฉัยว่าไม่สมควรเนี่ยผมก็จะแปลงเป็นการถอดข้อความของ ข้อความที่บุคคลในคลิปนั้นพูดมาแปะเป็นสไลด์แทนแต่ในเมื่อผมไม่ได้รับคำตอบว่าถูกปฏิเสธผมก็เลยเตรียมมาเช่นนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านวินิจฉัยแล้วก็เดินหน้า
ครับเชิญต่อเลยครับ
ครับก็ขออนุญาตโชว์คลิปเลยครับถ้างั้นเพื่อไม่เสียเวลานะครับไปดูนะครับว่าคำตอบต่อคำถามเดียวกันของบุคคล2คนในคณะกรรมการนั้นมันมีความแตกต่างอย่างไรไปคำตอบของบุคคลท่านแรกเกี่ยวกับคำถามนะครับต้องทวนคำถามจริงๆเพราะว่าถูกขัดจังหวะคำถามก็คือว่ามันมีแบบสอบถามให้สสตอบนะครับว่าเห็นควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่มี3 choice คือจัดใหม่ทั้งฉบับจัดใหม่โดยทั้งฉบับโดยยกเว้นหมวด1หมวด2แล้วก็ไม่ควรที่จะจัดใหม่ทั้งฉบับถ้าอยากจะรู้ว่าสสตอบจำนวนเท่าไหร่อย่างไรสำหรับแต่ละทางเลือกไปฟังคำตอบของ2ท่านดูครับเริ่มต้นที่คุณนิกรจำนงครับประธานอนุกรรมการรับฟังความเห็นครับเชิญคลิปที่1ครับ
ท่านประธานครับผมก็ยังยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะเหมือนเดิมครับอย่ากระทำเลยครับมันเป็นบุคคลภายนอกครับ
ครับท่านชัยวัฒนาครับ
ผมไม่ได้ดื้อดึงนะครับท่านประธานครับ
ผมวินิจฉัยแล้วครับแล้วเรายังไม่ได้ลองฟังเนื้อหาเลยครับก็ขอให้ท่านพริษฐ์ได้นำเสนอเนื้อหาก่อนดีไหมครับแล้วถ้ามีการใช้ในทางที่เสียหาย
ท่านนิกรจำนงเขาอนุญาตหรือเปล่าล่ะครับเขาเป็นบุคคลภายนอกไม่สามารถที่จะมาตอบโต้ กับผู้ที่กำลังจะอภิปรายผมไม่ขัดข้องครับเรื่องรัฐธรรมนูญผมไม่ขัดข้องเลยแต่
ครับ
ข้อบังคับเรามีนะครับผมขอให้ท่านประธานรักษาข้อบังคับของเราอย่างเคร่งครัดเราจะอยู่ด้วยกันอีก3วัน2วันนะครับ
ครับ
ผมไม่อยากเสียเวลาครับ
ครับก็
เขาเป็นบุคคลภายนอกครับด้วยความเคารพท่านนิกรจำนงครับผมก็รู้จักกันดีครับ
ท่านชัยวัฒนาขออนุญาตนะครับเดี๋ยวถ้าท่านนิกรหรือว่าทางชาติไทยพัฒนาจะชี้แจงก็เดี๋ยวให้เขาเองก็ได้นะครับแต่ว่าท่านพริษฐ์ทำถูกต้องตามข้อบังคับในการตรวจคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจข้อบังคับ
ก็สามารถนำเสนอได้ครับ
ท่านนิกรจำนงไม่ใช่สมาชิกสภาแห่งนี้นะครับผมไม่ได้ดื้อดึงนะครับท่านประธาน
ผมขอประท้วงครับท่านประธาน
ไม่อยากเสียมารยาทเลยแต่ว่าเขาเป็นบุคคลภายนอก
ท่านประธานผมขอประท้วงครับ
ครับครับขออนุญาตครับเชิญท่านประธานวิปครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมกรบูอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับขอประท้วงผู้ประท้วงนะครับในข้อ 69 นะครับวนเวียนซ้ำซากและท่านประธานก็วินิจฉัยไปแล้วนะครับคำวินิจฉัยของประธานถือเป็นที่สิ้นสุดสภาแห่งนี้ไม่ได้เสียเวลาเพราะผู้ที่พาดพิงครับสภาแห่งนี้เสียเวลาเพราะผู้ที่ประท้วงซ้ำซากครับท่านประธานขอบคุณครับ
ท่านประธานครับต้องขออนุญาตยืนยันนะครับเพราะว่าพอมันไปกันมามันก็ไม่จบแต่ว่าข้อ
เชิญท่านพริษฐ์ครับ
69 เนี่ยเป็นการพูดถึงห้ามให้ผู้อภิปรายนั้นมีการใส่ร้ายใช่ไหมครับหรือว่าเสียดสีบุคคลใดอันนี้ก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าท่านนิกรจะเป็นบุคคลภายนอกแต่ไม่ได้มีการอภิปรายที่เป็นการใส่ร้ายแต่อย่างใดครับแค่เป็นข้อมูลซึ่งมาจากคลิปที่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะอยู่แล้วนะครับนำมาเสนอในที่ประชุมแห่งนี้เพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้นเองครับ
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับเดี๋ยวขอลองฟังต่อก่อนนะครับผมคิดว่าก็จะเป็นการนำเสนอที่ยังอยู่ในเนื้อหาอยู่อภิปรายได้ครับขอเชิญครับ
ได้ครับเชิญฟังคลิปเลยครับเป็น คลิปของท่านนิกรนะครับที่พยายามจะให้ข้อมูลว่าสสนั้นตอบแบบสอบถามสำหรับคำถามนั้นอย่างไรบ้างครับ
หมวด2เรามีคำถามและไม่เว้น ขี่กันเลยใกล้เคียงกันมากนะครับหมายถึงว่าไม่ต่างกันประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเห็นด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยมากกว่าเล็กน้อยปรากฏว่าในตรงนี้ที่ขานออกมาแล้วเนี่ยมีประเด็นมากที่เราคุยกันเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยความแตกต่างระหว่าง เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเรามีคำถามและไม่เว้น ขี่กันเลยใกล้เคียงกันมากนะครับหมายถึงว่าไม่ต่างกันประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเห็นด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยมากกว่าเล็กน้อย
โอเคครับจำคลิปลงด้วยครับเพราะว่าคลิปน่าจะวนลูปแล้วครับก็ยืนยันนะครับจากท่านนิกรว่าคนตอบว่าเห็นควรให้มีการจัดทำใหม่ทั้งฉบับนั้นมากกว่าสักเล็กน้อยนะครับมากกว่าคนที่ตอบว่าจัดทำใหม่ทั้งฉบับยกเว้นหมวด1หมวด2มากกว่าสักเล็กน้อยครับส่วนบุคคลท่านที่2ครับขออนุญาตเป็นคลิปของท่านภูมิธรรมนะครับซึ่งก็เป็นประธานของคณะกรรมการศึกษาเรื่อง
ปรากฏว่าในตรงนี้
การทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นคลิปจากการตอบคำถามกระทู้สดนะครับเมื่อวันที่11มกราคมที่เป็นการตอบคำถามของผู้นำฝ่ายค้านในประเด็นเดียวกันครับว่าสสตอบอย่างไรบ้างต่อคำถามนี้ไปฟังคำตอบของคุณภูมิธรรมกันครับ
ออกมาเหมือนกันแหละครับ ว่าไม่เอาหมวด1หมวด2และอยากได้ประชาธิปไตยมากขึ้น ถามรัฐสภาถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่ก็ตอบแบบนั้นนะครับคุยกันแบบนั้นวุฒิสภานี่ยิ่งชัดเจนออกมา
ครับสั้นๆนิดเดียวครับ ที่ผมพยายามจะชี้คือว่าเนี่ยครับแบบสอบถามเดียวกันคำถามเดียวกันแต่บุคคล2คนจากคณะกรรมการตอบไม่ตรงกันครับว่าตกลงแล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตอบแบบสอบถามนี้คำตอบอะไรที่ได้ เป็นตัวเลือกมากกว่ากันนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะสะท้อนครับท่านประธานคือว่าถ้าเราไม่มีรายงานเป็นทางการของการทำงานของคณะกรรมการศึกษาชุดนี้เผยแพร่สู่สาธารณะผมตอบไม่ได้จริงๆครับว่าคำพูดไหนที่เราเชื่อได้กันแน่จากสมาชิกของรัฐบาลชุดนี้ ดังนั้นครับท่านประธานหากรัฐบาลยังไม่มายืนยันในสภาแห่งนี้ว่าจะมีการเผยแพร่รายงานดังกล่าวต่อสาธารณะผมก็ไม่สามารถเห็นด้วยได้ครับหากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะอนุมัติงบประมาณจากภาษีพี่น้องประชาชน2ล้านบาทให้กับการทำงานของคณะกรรมการดังกล่าวขอบคุณมากครับท่านประธาน
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับผมขออภิปรายนะครับในฐานะสมาชิกนะครับในมาตรา7นะครับงบประมาณรายจ่ายของสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานในกำกับนะครับซึ่งได้ตั้งงบประมาณไว้นะครับประมาณ 24,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งในส่วนของกอรมนนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ยนะครับได้ทำคำของงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านนะครับโดยถูกปรับลดลงนะครับประมาณ จากเหลือประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทจาก 5,000 กว่าล้านบาทนะครับโดยในส่วนของแผนงานยุทธศาสตร์นะครับในการป้องกันนะครับและแก้ไขปัญหาผลกระทบนะครับของความมั่นคงซึ่งเป็นโครงการ รักษาความสงบภายในราชอาณาจักรและการพัฒนาประเทศประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปท่านประธานครับในส่วนนี้เนี่ยมี1โครงการนะครับที่ผมติดใจนะครับนั่นก็คือโครงการ ที่ให้การศึกษาเยาวชนในโครงการเพชรในตมนะครับซึ่งขอทำคำของงบประมาณมาเนี่ยประมาณ17ล้านบาทนะครับแล้วก็ถูกปรับลดลงเนี่ยประมาณ1ล้านกว่าบาทนะครับซึ่ง โดยการปรับลดครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพียงเล็กน้อยท่านประธานครับผมไม่ใช่จะไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนนะครับในการให้ทุนการศึกษานะครับแต่ว่าอยากจะสะท้อนนะครับว่าการจัดการศึกษาแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นกระทรวงศึกษาหรือกระทรวงอวนะครับที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแล้วก็โครงการก็จะมีลักษณะซ้ำซ้อนเช่นโครงการครูคืนถิ่นนะครับหรือว่าโครงการอื่นๆที่เป็นการสนับสนุนทุนการศึกษานะครับโครงการที่ซ้ำซ้อนแบบนี้นะครับก็จะเกิดผลลัพธ์อย่างไรนะครับทั้งเรื่องประสิทธิภาพนะครับต่างๆอีกโครงการหนึ่งครับท่านประธานที่ซ้ำซ้อนนะครับก็คือการแก้ปัญหาผู้หลบหนีนะครับเข้าเมืองกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับเกือบ15ล้านบาทนะครับและการแก้ปัญหาผู้หลบหนีนะครับเข้าเมืองกลุ่มเฉพาะนะครับประมาณ2ล้านบาทรวมกันเนี่ยประมาณ17ล้านบาทซึ่งก็ทับซ้อนนะครับกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในส่วนของสำนักปลัดซึ่งเขามีการแผนยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์เนี่ยซึ่งประมาณ88ล้านบาทเท่ากับว่า2ก้อนนี้มันทับกันดังนั้นครับท่านประธานผมจึงคิดว่าการที่ หน่วยงานของงบประมาณที่ทับซ้อนแบบนี้จึงควรเสนอตัดนะครับลดงบประมาณลงนะครับต่อมาครับท่านประธานอีกหน่วยงานหนึ่งครับคือสำนักข่าวกรองนะครับซึ่งได้ตั้งคำของงบประมาณไว้นะครับที่200กว่าล้านบาทแล้วก็โดนปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับ โดยที่ผมไม่สามารถที่จะเห็นชอบไปได้นะครับนั่นก็คือในการจัดหารถตอบแทนแบบเหมาจ่ายประจำตำแหน่ง2ล้านนะครับแล้วก็ค่าซ่อมแซมยานพาหนะอีก3ล้านกว่าก็คือเกือบ6ล้านเนี่ยหมดไปกับ รถประจำตำแหน่งนะครับอีกโครงการหนึ่งนะครับท่านประธานก็คือเรื่องของการที่มีค่าครุภัณฑ์นะครับ39ล้านบาทนะครับซึ่งกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยมีปรับลดลงมา3ล้าน9ก็คือโครงการพัฒนาระบบเฝ้าระวังเตือนภัยคุกคามทางไซเบอร์กลุ่มหน่วยงานด้านความมั่นคงของรัฐระยะที่2นะครับซึ่ง เขาวางระบบ1ระบบให้มีประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังแต่ผมอยากจะทราบครับว่าเรามีแผนบูรณาการผมถามว่าภารกิจหน่วยงานแบบนี้เนี่ยของ DE นะครับหรือของกสทช.เนี่ยเขาก็มีโครงการแบบนี้กระจายอยู่เต็มไปหมดดังนั้นนะครับมันจึง ให้เห็นว่าการจัดของงบประมาณเนี่ยมีความซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ไม่ตรงกับภารกิจนะครับซึ่ง ผมคิดว่ามันมีหน่วยงานที่สามารถนะครับทำนะครับในเรื่องของการเตือนภัยคุกคามได้มีประสิทธิภาพมากกว่าถ้าทำแล้วประชาชนนะครับยังถูกแฮ็กข้อมูลยังถูกโจรกรรมอยู่นะครับยังไม่มีระบบการเตือนภัยที่ดีเนี่ยผมก็คิดว่าถือว่าการใช้งบประมาณระยะก่อนหน้าที่ท่านทำมาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นนะครับผมจึงคิดว่าเพื่อให้สอดคล้องนะครับแล้วก็ภายใต้จำกัดจึงเสนอตัดลดงบประมาณในส่วนโครงการที่ได้กล่าวไปขอบพระคุณท่านประธานครับ